ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะครับผมผมมีคาร์บูเรเตอร์นะ ยี่ห้อ BIGDINT นะครับผมตัวนี้เป็นงานแท้นะครับผมมานำเสนอลูกค้านะซึ่งตัวนี้จะสามารถใช้ได้กับตัวเครื่องตัดหญ้านะครับผม ตระกูลนะเอาเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะตระกูล GX สามสิบห้า GX ห้าสิบ นะครับผมใช้ร่วมกันนะตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะที่ใช้ไปในกับเครื่องพ่นยานะครับผมสี่จังหวะเครื่องพ่นปุ๋ยสี่จังหวะเครื่องสูบน้ำสี่จังหวะ แล้วก็ เรือสูบน้ำสี่จังหวะนะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนมากเขาจะใช้เครื่องยนต์บล็อก GX สามสิบห้า แล้วก็ GX ห้าสิบ นะครับผม เมื่อลูกค้าพบว่านะครับผม เครื่องเราเนี่ยมันไม่ไม่ไม่แรงนะครับผมหรือ สตาร์ทติดยากนะครับผม แล้วก็เร่งเครื่องเวลาเราตัดไปเร่งเครื่องแล้วก็มันวูบนะครับผมเหมือนมันวูบนี่แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คืออาการที่ตัดไปแล้วสักพักแล้วมันร้อนนะครับผมร้อนแล้วก็เครื่องยนต์ก็ดับไปเลย อันนี้คาร์บูเรเตอร์ก็มีส่วนนะครับผมตัวนี้เนาะวันนี้ผมก็เลยมานำเสนอนะตัวนี้จะเป็นงาน BIGDINT นะซึ่งจะเป็นงานแท้นะซึ่งงานก๊อปผมบอกเลยว่า BIGDINT เนี่ยเยอะมากนะตามช่องทางออนไลน์นะครับผมซึ่งลูกค้าต้องดูเป็นนะซึ่งเนี้ยวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าของแท้เขาจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับ ตัวนี้นะผมมาจัดโปรมาครับผมราคาอยู่ที่จากราคาปกตินะ BIGDINT แท้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับผมที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะผมจัดส่งให้ลูกค้าฟรีเก็บเงินปลายทางนะก่อนทำการจัดส่งนะตามมาตรฐานของทางร้านนะครับผมทางร้านก็จะ ตรวจสอบให้อย่างดีนะครับผมจริงๆแล้วเราก็ เราทำการลองเครื่องไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะลอง test ทุกอันเลยนะ มันใช้ได้นะเราก็มาแพ็คแบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการ คิว ซี ของทางร้านเรานะครับผมซึ่งเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะซื้อคาร์บูเรเตอร์จากทางร้านเราไปนะได้ของแท้แล้วก็ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะแล้วก็ทางร้านนะครับผมจะทำการถ่ายรูปนะเมื่อลูกค้าซื้อกับทางร้านถ่ายรูปแล้วครับผมแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูโดยรอบนะครับผมตามคอนเซ็ปต์ของทางร้านเราเนี่ยแล้วเราก็จะกดแบบนี้ อันนี้มันจะดังฟิตฟิตฟิตก็คือ ผ้าปั๊มทำงานนะตัวนี้จะเป็นแบบไดอะแฟรมหรือผ้าปั๊มนะตัวนี้ซึ่งใช้กับ GX สามสิบห้า GX ห้าสิบ นะครับผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสินค้าใกล้ๆกันครับผม โอเคบันทึกเลย โอเคนะครับผมตัวนี้งานแท้นะอ่ะกล่องกล่องมันก็จะมีในลักษณะแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะแล้วแต่ล็อตมานะครับผมตัวนี้จะเป็น BIGDINT นะตัวนี้นะครับผมซึ่งของแท้เนี่ยมันจะเป็นงานปั๊ม BIGDINT มาเลยนะส่วนของก๊อปเนี่ยมันจะเป็นอ่าแบบที่มีเลเซอร์มาบ้างนะครับผมหรือว่าไม่มียี่ห้อเลยก็มีนะมันมีหลายงานนะซึ่งของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะซึ่งด้านหลังนะจะต้องเป็นทองเหลืองนะสายน้ำมันเข้าแล้วก็สายน้ำมันออกนะจะต้องเป็นทองเหลืองนะครับผมตัวนี้ข้างในนะด้านในนะแล้วก็ด้านหน้านะมันจะเลเซอร์มาแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นแบบนี้นะนี่ตัวนี้จะเป็นงานของ Honda นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง Honda แท้นะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าเอาเข้าใจง่ายๆก็คืองานงานก๊อปก็ได้นะใช้ด้วยกันนะ GX สามสิบห้า GX ห้าสิบ นะครับผมนี่เห็นไหมนี่คืองานของ Honda แท้นะครับผมนี่ดูคาบู Honda แท้นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น Bigdin นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนี่ด้านหลังนะ ของแท้จะต้องเห็นไหมมันจะเอียงแบบนี้นะครับผมสายน้ำมันย้อนกลับนะเห็นไหม นี่ของแท้อ่ะนี่มันจะย้อนกลับนะนี่คือสายน้ำมันเข้านะ โอเคทีนี้มาดูของ GX ห้าสิบ เนาะมันก็เป็นงานเหมือนกันนะครับผมนี่นะเป็น ตัวนี้ ถ้าอ่าตัวที่คุณภาพดีๆก็จะเป็นคาบูประมาณนี้นะอันนี้ Power Pro GX ห้าสิบ นะ โอเควิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ยากนะสำหรับมือใหม่นะที่ไม่รู้จักนะครับผมอย่าง GX สามสิบห้า นะแล้วแล้วก็ปลดตรงนี้นะออกมาปุ๊บนี่ขันน็อตสองตัวนี้ออกนะครับผมแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนี้นะแล้วก็ตรงนี้หมุนออกมาปุ๊บแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยนะครับผมทีนี้เราก็ถอดสายน้ำมันนะตัวนี้สายน้ำมันเข้าแล้วก็สายน้ำมันออกนะครับผมตัวนี้เราก็ถอดออกมาเลยนะแล้วก็มาปุ๊บเปลี่ยน โดยที่อ่าต้องถอด นี่นะวิธีการเปลี่ยนนะครับผมให้เราอ่าอย่างเช่นมือใหม่นะเรากดปุ๊บแล้วก็ก็ดัน อ่าเดี๋ยวนะผม เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนอย่างเช่นอ่าตัวนี้จะเป็นทีนี้จะเป็นตัว GX ห้าสิบ นะเราต้องหมุนตัวนี้ออกนะ อ่าหมุนตัวนี้ออกปุ๊บ นี่ GX ห้าสิบ ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนกันนะขันน็อตสองตัวนี้ออกแล้วก็ขันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ออกนะครับผมทีนี้วิธีการเปลี่ยนก็คือสำหรับมือใหม่นะนี่ดูตรงนี้ให้เราลูกค้ากดคันเร่งนะปุ๊บ คาร์บูเรเตอร์มันเข้ามาแบบนี้แล้วก็เราก็เอามือดันตรงนี้ไว้ปล่อยนะนี่ทีนี้สายเนี่ยมันก็จะโผล่มาอ่าทีนี้ปุ๊บเราก็หมุนตรงนี้ออก แล้วก็ถอดสายน้ำมันนะสายน้ำมันเข้านะเราก็จำสีเอานะสายเข้าแล้วก็สายออกถอดออกปุ๊บดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาคาร์บูเรเตอร์ตัวใหม่เนี่ยนะครับผม เนี่ยเข้าไปแทนเลยนะเข้าไปแล้วก็เอาตัวเนี้ยล็อกเข้านี้นะแล้วก็เกี่ยววิธีการเกี่ยวนะแล้วก็เหมือนเดิมนะทีนี้นี่แล้วก็กดกดเข้ามานะครับผมกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้ามาในล็อกปุ๊บนี่นะครับผมถ้ามันไม่เข้าในล็อกแบบนี้นะแสดงว่าเราใส่ไม่ถูกทางนะให้เรานะครับผมหมุนหมุนตัวนี้อีกด้านหนึ่งมานะต้องให้เข้าล็อกแบบนี้นะ เนี่ยวิธีการเปลี่ยนไม่ยากเลยนะครับผม <coughs> โอเควิธีการเปลี่ยนก็ประมาณนี้ ถ้าลูกค้านะครับผม มีอาการนะเครื่องยนต์ของลูกค้านะสตาร์ทติดยากนะครับผมแล้วก็เร่งเครื่องแล้วมัน อ่าวูบนะ เครื่องมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ไม่แรงนะ หรือว่าตัดตัดไปนะ ร้อนแล้วเครื่องยนต์มันดับเนี่ยครับผมก็คาร์บูเรเตอร์ก็มีส่วนนะ แล้วก็หัวเทียนก็มีส่วนนะขั้นแรกเราก็ต้องเช็คหัวเทียนถ้าเราเปลี่ยนหัวเทียนแล้วมันยังไม่หายนะครับผมก็แนะนำให้เปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่เลยนะครับผมซึ่งซื้อกับทางร้านนะได้ของดีคุณภาพของแท้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทางร้านทำการตรวจสอบ เช็คให้อย่างดีก่อนจัดส่งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ก็แนะนำนะ ให้ลูกค้าแคปหน้าจอคลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็ส่งไปทางเพจนะ Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตร หรือว่าจะโทรหรือไลน์ก็ได้นะ ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะ แอดไลน์ต้องผ่านหมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นนะ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่ นะ โอเคสำหรับวันนี้นะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอ่า เป็นช่างหรือเป็นร้านค้านะ ถ้าเอา จะมีจำนวนให้ผมนะ ผมมีราคาส่งให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมร้านพูนสุขการเกษตรเราขอ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคาร์บูเรเตอร์นะครับผมโมเดล GX สามสิบห้า GX ห้าสิบ นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ทางช่องทางตามด้านล่างเลยนะครับผมแอดไลน์หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่ หรือ Facebook Fanpage พูนสุขการเกษตรนะทางร้านทำการถ่ายคลิปถ่ายให้ลูกค้าดูโดยรอบนะครับผมพร้อมกด ปั๊มน้ำมันให้ลูกค้าดูนะ ลูกค้าได้สินค้าตรงปกพร้อมใช้งานแน่นอน ขอบคุณมากๆครับ